สวัสดีจ้า มื้อสันอันยายไหวพาแซ่บอีเก็บมะเขือไปไว้ซุปก่อนเด้อบัดเนี่ยพี่น้อง อันเลือกไป นึ่งกับ ก็ได้แล้วแต่เมนู เพราะว่ามันเป็น มันเป็นแล้วบ่อยากให้มันใหญ่หลายถ้ามันใหญ่หลายมันแก่เฮ้ยมันห้านาทีก็ได้พี่น้อง มันแกมกัน ยายไหวพี่มึงก่อนเด้อ โอ้ มีอยู่เนี่ย อันบ่อยากให้มันแก่หลาย คันมันคันมันแก่หลายมันบ่แซ่บบ่เสร็จมันแก่นมันบ่หวานเพิ่นว่านะ เอาเอาพอดีส่ำนี้ส่ำเนี่ยส่ำเนี่ย ส่ำเนี่ยเด้ ส่ำไปหมกป่นหมกหยังเฮานะ โอ้ นี่มือน่ะเป็นข่าวเป็นหดให้อยู่พี่น้องเอ้ยขนาดมันปน ปนกับมันมันห้านาทีเฮานะนี่ ขนาดต้นเดียวก็ได้พี่น้องเอ้ย ขนาดบ่เอาเบิดเนี่ย โอ้โห มันก็งามพอมัน ใส่กระตานี่ไว้อ๋ออันนี้มันบัก <laughs> บักพริก บักพริกมันปนขึ้นไปอีก บักพริกอย่างให้มันซีขึ้นทางฟ้าเนี่ย อันมันเป็นบักพริกอันใดบุยายไหวก็หัง มีเบียร์มีอย่างแล้วก็หังมาเอาเก็บ ใส่มานำอืมเนี่ยมันเป็นแดงๆหังเป็นหน่วยสีนี่ หน่วยมันนี่เขียว คือกับใบมันเนี่ย คันมันแดงยายไหวค่อยเห็นหุ่ง เอาหุ่งเนี่ย ซ้ำตำแจ่วซ้ำตำส้มบักถั่วเขาเนี่ย ปันได้ พี่น้องเอ๋ย โอ้ มันเป็น มันเป็นหน่วยสีขึ้นฝาเนาะ คันพี่น้องรู้จักพันธุ์มันก็ว่าให้ฟังได้เด้อ ยายไหวก็หั่งเห็น เบี้ยมันก็ก็หั่งเอามาปลูก แซมใส่น้ำได้กินอะไรก็เอา อันปลูกใส่น้ำผักน้ำหยังเฮานะเพราะว่าเฮาหดแล้วก็ให้มัน ได้ผล มึงหั้นนะ บักพริกเฮาก็ได้โอ้ ยายไหวเบิ่งบักเขือ ต้นนี้อีกก่อนเด้อ เออโอ้นี่ดิเก็บโลดซ้ำเนี่ยพี่น้อง อย่าอย่าสุทันให้มันได้ อันแก่หลายนี่ซ้ำเนี่ยกำลังหวานเนี่ย แม่นเอาไปป่นไปผัดก็ได้นี่ นี่ซ้ำเนี่ยพอแล้วเนี่ย คันแม่นไปต้มกับหวาน อันนึ่งเอานะ ไปนึ่งเอาก็ได้ พี่มันก็เลยโอ้หน่วยนี้รักใหญ่นี่บ่เห็นนะพี่น้องเอ้ยนี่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 เนี่ยมันใหญ่อะทั้งซ้ำนี้ก็ได้อยู่นะ เฮาเฮาไปจี้ตำป่นก็ได้ ซ้ำเนี่ย นะ ซ้ำกินนี่กับ ผู้ใดมีอีกอยู่พี่น้องต้นนี้ก็ได้หลายเติบ นะ นี่ต้นนั้นหกเจ็ดหน่วย ต้นนี้ก็หกเจ็ดหน่วย หลายต้นก็ได้หลายหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เพียอีกอ่ะ <laughs> ยายไหวเชื่อว่าเบิดแล้ว <laughs> มันเบิ่ง เบิ่งต้องเบิ่งให้มันคักเนาะบักเขือเนี่ย คันว่าซั่นมันเบิดบ่เป็น อืม โอ้ นี่อีก <laughs> ยายว่า ยายไหวพูดละ ส่ำนี้มันพอป่นแล้วเนี่ย ขนาดต้นเดียวนะพี่น้องเอ้ย ปลูกแกมไปนำ อันเฮามีที่มีหยัง ได้กินหลายอันเอา บักเขือเฮา แล้วก็บักพริกบักเขือบนนั่นนะ เอาไว้ป่นไว้แจ่ว มื้อเช้ามื้อแลง ถืกแท้เฮาอยากกะเฮ็ดนึ่งกะแซ่บ ป่นกะได้ ผักกับกะได้ ผักสดนะ อาหารบ้านเฮา กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ อาหารแซ่บๆ จ้า สวัสดีจ้า